สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะ ไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับก็มีทั้งหมดนะครับ แปดตัว แปด รหัสนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะทำการกดสมัครนะครับ ก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันห้าห้าศูนย์ ดอกจันสามศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่าเน็ตหนึ่งวันนะครับ แลกเป็น True Point นะครับของ เครือข่าย True นะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ ดอกจันสามศูนย์สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองให้เพื่อนกดดอกจัน หนึ่งเก้าเก้าดอกจันห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ต ความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจันหนึ่งเก้าเก้าดอกจัน ห้าสี่เหลี่ยมนะครับ เราไปดูตัวที่สามกันนะครับของ เครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน ห้าห้าสามสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันห้าห้าสามสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่สี่กันนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ให้เพื่อนๆกด ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม โอเคครับ เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ ตัวที่หกนะครับ ให้เพื่อนๆกดนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สามแปดศูนย์หก สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สามศูนย์นะครับ แปดศูนย์นะครับ เอ้ย สามแปดศูนย์หก สี่เหลี่ยมนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่ อ่า ตัวที่หกนะครับ ตัวที่หกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งเดือนหรือว่า สามสิบ วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่เจ็ดกันนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับของ ทรูมูฟ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตจำนวนทั้งสิ้น ห้า จิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่แปดนะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ตัวที่แปดนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน นะครับ สามหก สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตจำนวน สิบ จิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ โทรฟรีนะครับ ไม่อั้นนะครับ ตัวนี้ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามหก สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ที่ผมนำมาแนะนำนะครับ อาจจะมีตัวที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชันสอง กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ